สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะมื้อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทาง โค้งสุดท้ายปู่ทุ่งฝนงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ปู่ก็ได้ปล่อยให้ต่องวดแล้วเนาะค่ะมื้อนี้มาก็จะมาให้ปู่เน้นปู่ย้ำเนาะค่ะ ปู่จะเน้นจะย้ำตัวใด เข้ามารับชมรับฟังไปนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อยู่ดีมีแฮง
ครับหนาวหนาวบ่ครับปู
ค่ะสาธุค่ะปู่
หนาวแล้วอยู่ติดเจ้า
<laughs> อากาศเย็น
โอ้ยกระโดดกันน้ำแตกพากเลยเนาะ
ป่าใหญ่ปูอืม
มันเป็นขั้นคู่นั่นนะ
ป่าใหญ่พี่น้องอันนี้ก็เป็น
ไหลกินปลาหน่อยปะ
แม่น้ำสงครามห้วยสงคราม เมื่อกี้พุ่นนะครับท่านผู้ชมเห็นบ่ครับปลาพุ่นนะฟอดปลาดินบักแห้งเลยครับ
ถ่ายบ่ทันเนาะ <laughs>
ทายบ่ทัน
ป่ามันเห็นน้ำมันตื่น
แต่ขึ้นแต่คักแน่เว้ยว่ามันขึ้นว่ามันน้ำทะเล
อืม อืมปลาโดนะปูอืมครับอยู่ติดกับห้วยสงคราม
หลายปลาโดก็หลายอยู่ปลาโดก็หลายอยู่
ครับ
อืม
ช่วงไออยู่นี่เป็นเขตอภัยทานพี่น้องแต่ว่าลงไปพุ่นก็มีแต่สะดุ้งเต็ม
อ่า
ครับย่อชาวบ้านให้เจ้า
วันใดมันไปก็ตายละวันใดเขากลางสะดุ้งมันออกลงไปก็ตายแล้ว
ครับ อืม ครับผม
มักชีวิตมันก็อยู่แต่นี่มันบ่ตาย
ครับ
แต่เขาบ่ลอยเอา <laughs>
<laughs> จะมีคนมาลอยหาย่ำขึ้นบ่ปู
โอ้ยก็จักแล้วก็สิมีอยู่นั่นล่ะ
ส่วนพุ่นเนาะปูเนาะให้เจ้าหากินส่วนมุม
อืม ผู้หากินผู้
ไป
ผู้มักได้ก็มี
อ่าเอานะครับงวดที่ผ่านมานี่พี่น้อง
ได้เบิดทุกคนแล้ววะ
เจ็ดเก้านะครับงวดที่แล้วเจ็ดเก้ามานำกันนะครับผมงวดนี้นะครับปูให้แล้วมาฟัง
จักมันสิ เป็นหมู่เป็นจาแล้วเนาะเลขก็ได้จักอันใดดอกเออ
ครับงวดนี้ นะครับผม
<coughs>
อยู่ในนี่ละปูว่าเดี๋ยวให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้ท่านผู้ชมฝันดีพร้อมมาปู
จักก็ว่าฝันดีอยู่นั่นล่ะ
ฝันดีตีครับปู
อืม
ฝันยังไงค่ะปู่
แล้วเลขบ่มีกระแสนำเขาดอกบ่ติดกระแสดอก
เลขพุทธิกระแสบ่
อืม
บ่มีแปดที่เลขปูนี่
บ่มีดอก
ครับผม
เฮ็ดจั่งใดแล้วมันบ่มันบ่มันบ่มีในสูตรเนาะ
บ่มีในสูตร
ฝันอยู่เดะ
ฝันอยู่ที่ปูครับผม
ค่ะ
ฝันแต่ละคืนฝันบ่คือกันเดะ
ครับ
เดี๋ยวคิดก่อน
จำบ่ได้บ่ปู
คืนแรกกับคืนสองอย่างเดียว
ครับ
มันมันหลงสมองมันบ่จำได้อิหยังล่ะโอ้ยยามสิเว้าแล้วเว้าหลงคืนแรกจำได้อยู่
อ๋อ
ครับ
ฝันว่าไอ้อันนั้นน่ะเขามนต์พระมาเก้ารูปนะ
ครับ
มนต์พระมาเก้ารูปแต่ว่าแต่งผ้าขาวเก้าผ้าเก้าผ้าเดะเก้าผ้าแม่นบ่
ครับผม ครับปู ครับ
บัดพระอีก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 สามรูปคือว่าระระดับอาจารย์เพิ่นเนาะอยู่นี่เนาะเพิ่น
ครับ
ค่ะ
นั่งนั่งตีวงล้อมนะล้อมล้อมกันล้อมล้อมอยู่ในผ้าเดียว
ครับ ครับ
ไอ้หกองค์หกองค์อยู่ข้างห่างๆแต่ผ้าขาวอยู่มีไปเบิดแล้วอันนี้
ครับ
ผ้าขาวมีเบิดแต่เพิ่นก็บ่เพิ่นบ่เพิ่นบ่มานั่งอยู่ซี่บ่มานั่งเรียงกันนะ
บ่มานั่งเรื่องกัน
บ่เพิ่นมานั่งอยู่ท้ายเบิดวงวงกันนี่
ครับปู
รวมกันเบิดเลย
อืม
นั่นแหละ ความฝันก็มีสำนักก็แยกสิตีตัวใดเนาะ
ครับ
ให้ตีก็ตี
พระเก้ารูป
นี่อาจารย์เลยนี่
ครับสามรูป
เออสามรูป
สามรูปสามองค์เป็นเป็นระดับอาจารย์
นั่นแล้ว อาจารย์
ครับ
เพิ่นว่าที่แรกเพิ่นเพิ่นเอากับเขามาสิเสียมาให้ทั้งผีก่อนนะ
ครับ
อีกผู้หนึ่งเพิ่นก็เลยว่าเนี่ย เพิ่นก็เลยว่าเอามาทั้งผีอาจารย์ก่อนตัวเพิ่นว่า
ครับ
ไปยังทั้งพุ่นแล้วพุ่นผู้น้อยอยู่ว่าซั่น
ครับปู อืม
เอามาทั้งอาจารย์ก่อนก็เลยเอามาให้ เอาบ่ฮู้จักนำแล้วรหัส โอ้ก็บอกเขา เขามาให้ให้ให้คนสามรูปเนาะแต่มันพี่
ครับ ครับ
สุดท้ายเพิ่นก็ตีวงรวมร่วมกันแล้วหกหกรูปนี่
ครับ
พระเก้ารูปเนาะนั่งอยู่นี่สาม
นั่งอันนี้
ปรมาจารย์เพิ่นอยู่นี้
ครับ
พระเขาก็มาเรียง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 มาแต่ว่าเพิ่นบ่บ่มานั่งเหมือนมานั่งอยู่ตุ่มกันนี่ล่ะ
ครับ
กินอยู่นี่ล่ะว่า
อีกวงหนึ่งมีหกรูป
พระพระผู้น้อยอืมพระผู้น้อย
ครับพระผู้น้อยหกรูป
อืมอืม
พระอาจารย์สามรูป
เออ
จะบ่มีศูนย์บ่ค่ะปู่
ครับผม
ก็บ่รู้เตียว
<laughs> ค่ะ
เตียว
เอานะครับอันนี้ชุดที่ปูให้ต้องวด วิ่งรูดอ่าวิ่งสองกับสามนะปูเนาะ
สองสามน่ะ
เลขติดสี่ห้าเจ็ดเก้า อืม
ไปที่ขามันได้ที่นี่
อ่าปูจะตัดแล้วก็จะว่องไห้ได้ท่านผู้ชมเด้อ
<laughs>
ครับผม
ไปที่ขาได้บ่ทีนี่
อ่าที่ปูจับไห้มีสองสี่สองห้าสองเจ็ดสองเก้านะปูสามสี่สามห้าสามเจ็ดสามเก้า
ไปที่ขาเอาตามใจชอบได้สินี่
ครับผม
เนาะ
ตัวใดเด่นกับว่องไห้เลยปู
ขาเด้
สองสี่
ขาได้นี่ขาได้นี่
สองสี่สามสี่
ขาได้นี่
สองเก้าสามเก้า
ขาได้
อ
โอื้
ม
สามเจ็ด
เอาคู่เดียวซะ
โอ้ครับสองสองเจ็ดกับสองหาตัวร่อง
อืม
นี่ครับ
อันนี้มักก็ซื้อเอาแต่ว่า บ่มักนำแล้ว
บ่มักน้ำบ่ปู
บ่มักนำแล้ว
อืม
ที่
เลขเลขฝันบ่ตีบ่ปูเลขฝัน
เอาเลขพันตีบ่คือหมู่ได้นี่
ครับ
ตอนมันอยู่ในวงนี้อยู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
คิดว่าเด้ มักจังซี่เด้
เขียนใส่เขียนใส่กระไดปูฝัน
พันเนาะ
ครับผม
สองคู่นี่น่ะ
สองคู่
เออ
อืม มีศูนย์อีหลี
อืม
อืม
<chuckles>
มักจังซั่น
นะครับ
ค่ะ
อันสามตัวก็จะเป็น
พระศูนย์เป็นจังได๋ตีใส่พระเข้าเด้
ครับ
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
พาขาวมันเป็นมน ๆ เนาะค่ะปู่
เออคนเขาอันนี้หกคนพระเขาก็อยู่กลางเนาะ
ครับ
อันนี้พระเขาอยู่กลาง สามรูปเนาะ
ครับ
ก็เลยสามศูนย์อันนี้หกคนก็ก็สามศูนย์หกศูนย์
หกศูนย์ ค่ะ
อันสามตัวผมก็จะเอาเก้าใส่แล้วปู
เออ แต่ว่าสาม สามองค์กับอาจารย์ว่าเจ๊กับมันอยู่สามเจ็ดมีแล้วเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยตีใส่ตัวนั้นเลย
<chuckles>
ถ้าสามตัวจะเป็นว่าเป็นเก้าหกศูนย์เก้าสามศูนย์บ่ปู พระเก้ารูป
เนาะ
โอ้ จักแล้ว
นะครับแล้วแต่ผู้มักมันมาปูแต่ปูตีให้แค่สองตัว
อืม เออตัวเองก็ผิดเอา ว่าไงตัวนี้
วงที่สาม
อืม
สองเป็นตัวร่อง
ลองไป
อืม
นี่แล้ว
ครับแต่ว่าสามตัวบ่บ่เขียนให้มาปู
มันความมักเนาะ บ่
อ่า
แค่สิเอาสามตัวมาจากไหนเนาะ
นี่ครับ ครับ
มากัดเสือเอาหาตัวใส่เอาตัวหลักร้อยเนาะ
ตัดให้แล้วเนาะปูเนาะ
<laughs>
นี่ครับสองสี่สองห้าสองเจ็ดสองเก้าสามสี่สามห้าสามเจ็ดสามเก้า นะครับ ปูทุ่งฝนตัดให้แล้วเหลือสามคู่ นะครับ เหลือสองห้าสองเจ็ดสามเจ็ดวงให้ที่สามเจ็ด นะครับอันนี้เลขฝันปู ปูฝันมาพระเก้ารูปนะครับเพิ่นนิมนต์ไป
ถ้าเลขสามตัวมันน่าสิอยู่ในวงนี้เนาะ
เห็นบ่ปู
หกสามศูนย์บ่
ผมว่าจะเป็นเก้าแล้วปู
ฮะ
พระเก้ารูปนะครับมีเพิ่นแยกวง นะครับวงหนึ่งอ่าอันนี้พระสันผู้ใหญ่สาม พระสันผู้น้อยหก นะครับนั่ง อ้อมวง นะครับถ้าผู้มักแต่ว่าปูว่าจะอยู่ในนี่บ่ปู
นี่
อยู่ในนี่ แต่ว่าพระเก้ารูป
ก็ถ้า สาม ถ้าเก้ารูปแต่มันแตกกันไปละเด้ แยกเป็นสองส่วนเด้
<laughs> แยกเป็นสองวง
เก้าสามศูนย์บ่
อืม ครับ แต่ว่าปูว่า
เอ อ ตามที่มัน
ถ้าเลขฝันสามศูนย์กับหกศูนย์เนาะปูเนาะ
สามหกศูนย์ หกสามศูนย์เนาะ
อืม
สามศูนย์ห้าสามศูนย์อีกห้าผ้าเนาะไม่คนไม่เนาะอีกห้าผ้าขึ้นไป
ครับ ครับ
หนึ่งสอง โอ้มันอีกเจ็ดผ้าบนเนาะ
ครับผมโอ้เพิ่นเพิ่นนั่งล้อมกันแค่ผ้าเดียว
ผ้าเดียว
ผ้าเดียวอ่า และไอ้พระอาจารย์นี่ นั่งร่วมกันสาม
เอออันนี้ผ้าหนึ่งอันนี้ผ้าหนึ่ง
ครับ
ในอีกเจ็ดผ้ามันอยู่เรียงรายสายอยู่นี่เด้เรียง้รายสายอยู่นี่เด้ไอ้มันอยู่หัวไทยนะ
โอ ครับผม ครับ
สามคนมันอยู่นี้นี่
ครับ
อีกหกคนก็อยู่นี้นี่อยู่ในวงเดียวนี่
ครับผม
ไอ้ผ้านี่ไม่คนนั้น
ครับ
ถ้าเฮาตีเป็นศูนย์กับศูนย์ศูนย์เรียงหลายๆหลายสายเนาะ
อืมครับผม
ตีเป็นผ้าเก่าเป็นศูนย์เนาะศูนย์เรียงหลายสายสามสามศูนย์หกบ่
สาม
เป็นไหนเนาะ
ค่ะปู่
เอาพิจารณาเบิ่ง
เอา
บ่รู้กันว่าอีหยังสิเกิดขึ้น
ครับ
เลขบ่
แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม
เลขบ่มีเลขดังหรอก
ครับ
ฮึมดังอยู่บ่จักละบ่ได้อันนี้
ของปูปติดแปด
บ่ บ่มีเด้
แปดจะมาบ่ปู
บ่บ่มักเลยเพราะมันบ่มีในสูตรเจ้าของเลยเลยบ่บ่มีในใจแม่น
มันไม่ในสูตร แปดไม่มี
จักมาบ่มาเฮาก็ว่าบ่ได้แล้วเนาะของเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะปู่
นี่มันบ่มีของเฮาน่ะ เฮาก็บ่รู้ว่าสิมาหรือบ่มา
อ่ามันอาจจะแปดมาของเพิ่นก็ได้มาปู
เออเฮาก็บ่รู้ว่าเออเลขเพิ่นดังเนาะ
ครับ
มันดังแต่เฮาก็บ่มีในสูตรเฮา
อ่า
ไล่จังได๋ก็บ่มีแปดแหม
บ่มีแปดติปู
ไล่ไล่สูตรจัง
ถ้ามักมักสามเจ็ดติปูในสูตรเนี่ย
มากสามเจ็ด
วงสามเจ็ดตัวเดียว
อืมตรงๆเลย
สามเจ็ดตรงๆนะท่านผู้ชมเด้อนะครับสองห้าสองเจ็ดเป็นตัวรอง
โอ้กลับในแม่กลับในแม่อย่าว่าตรงๆเลยกลับในแม่
<laughs> กลับตัวด้วยพี่น้องสามเจ็ดเจ็ดสาม
อืม อืม
ห้าสองสองห้าสองเจ็ดเจ็ดสองกลับตัวด้วย
อืม
ปูเหลือให้วงให้แค่คู่เดียวท่านผู้ชมตัวรองคือสองห้ากับสองเจ็ดนะครับถ้าเลขความฝันนะครับสามศูนย์กับหกศูนย์ปูเราให้ฟังแล้ว
เหลือ ศูนย์หกศูนย์
แต่ว่าผมว่าถ้าชอบสามตัวบ้าวเถาเจ้าเก้าใส่ได้อพี่น้อง
เออสมัครเอากับคือ
เก้าสามศูนย์เก้าหกศูนย์นี่ครับ
เลขฝันเอ๊ะฝันอีกอันหนึ่งมันฝัน
ครับ
แบบไหนวะ
อีกขึ้นหนึ่งจำมาได้ปะปู
เดี๋ยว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 ก็ยังคิดอยู่
อืม
อหย่างวะจำได้อยู่แล้วมันย่ำย่ำสิมาบอกให้ลืมมัน
ลืมติปู
เออ
<laughs> เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม
เอาปลา
นะครับ
เอาอหย่างวะ
ตาบริฝันเป็นตัวมาปัว
เมื่อคืนกับฝันเมื่อคืนฝันฝันขึ้นที่สามเลยเมื่อคืนแต่ว่าฝันขึ้นสองจำไม่ได้
จำว่าได้มีศูนย์แท้ละปูเนี่ย
จำไม่ได้แต่ว่าเมื่อคืนฝันไว้อันนี้นะปรากฏว่าคือจังอยู่นำกันสามคนนี่ล่ะแต่บัดนี้อุ่นเขาอู้คิดพอแล้วอุ่นเขาเนาะ
ครับ
บัดนี้เอาพัดลมอยู่สิเนาะพัดลมอยู่เนี่ยอุ่นเขาแนวใดก็งงอยู่ดอก
ครับ ครับ
ที่บอกให้ฟังอุ่นเขาบัดนี้เอาถ้วยนะถ้วยมาห้อยใส่พัดลม
ครับ ครับ
พัดลมก็เปิดแล้วก็หมุนก็หมุนล่วงล้วนล้วนเนาะ
โอ้
อุ่นเขาใช่ไหมอุ่นแนว
ครับ
อ๋อค่ะ
ใดเนาะวะอืมก็เบิ่งอยู่เนาะอุ่นแนวใดวะ
สิบ่มีศูนย์จะบ่ค่ะปู่
อืม
พัดลมถอยอยู่นะพัดลม
อืม
ค่ะ
พัดลมฟ้าเนาะ
ครับ
เอาเอาถ้วยนะถ้วยแล้วเอาลวดลวดกองใส่พัดลมแล้วเปิดพัดลมมันหมุนล่วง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 
ครับ ครับ
<laughs> หมุนจังซี่ล่ะ
ครับ
มันเลยว่าเอา
มีศูนย์ไหนละปู
แล้วก็เลยว่าก็เลยคิดในใจว่าเอ้าอุ่นอุ่นอุ่นแนวใดวะ
ครับ <laughs> เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับปูวงให้แล้วครับสามเจ็ดนะครับตัวเดียวกับตัวด้วยสามเจ็ดเจ็ดสามตัวร่องคือสองห้ากับสองเจ็ดฝันปูเนะปูให้ปูปีให้สามศูนย์กับเก้าเอ่อหกศูนย์นะครับเอากราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับผมให้ได้โชคนะปูเนาะ
มันคืออุ่นจังซั่น อืมฝัน อืม
เอาสาธุครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นหมูขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ